สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ครูพลีมาแล้ว มาเบิกบานกันก่อน ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะจ๊ะทุกคนจ๋า มามามาออกมาเต้นลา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 
มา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 ออกมาเต้น
ซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์
เชิญรวมใจสาธุกันทุกคนซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์
ฉันรวมใจฉันกันทุกทุกคน
เจนค่ะ
นุ่นค่ะ
หนูชื่อเจน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นุ่นค่ะ หนูชื่อนุ่นมา
มาเบิกบานกันก่อนนะจ๊ะทุกคนจ๋าก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาเนาะ
หนูชื่อ
วันนี้ Day สิบแปดแล้ว
ลาลาลา
ลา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 
มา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 ออกมาเต้น ลาลา
ลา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 
มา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 ออกมาเต้นซุปเปอร์วาเลน
ไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์
เชิญรวมใจสาธุกันทุกคนซุปเปอร์วาเลนไทน์
ซุปเปอร์วาเลนไทน์
เชิญรวมใจสาธุกันทุกคน มารื่นเริงใจมาหลงไหลดนตรีดีกว่าไปหลงทุกข์อบายมุขมันก็ไม่ดีได้ยืดเส้นยืดสายยืดเอาไว้อย่าวางอายุวัฒนะสุขภาพหน้าตาจะดีดิดดิดดิดเต้นเต้นเต้นได้แข็งแรง
สวัสดีค่ะ
เราทุกคนซุปเปอร์วาเลนไทน์ขอฝากกายฝากใจพวกเราวันนี้
ลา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 
มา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 ออกมาเต้นลาลาลา
ลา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 
มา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 ออกมาเต้
ซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์
เชิญรวมใจสาธุกันทุกคนซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญรวมใจสาธุกันทุกคนซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญรวมใจสาธุกันทุกคนซุปเปอร์วาเลนไทน์
ซุปเปอร์วาเลนไทน์
เชิญรวมใจสาธุกันทุกคน
Yes. โอเค โอเค มาค่ะ มาค่ะ วันนี้เข้าสู่เนื้อหากันเลย เพลงจบแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋า วันนี้มาเข้าสู่ Day สิบแปด เนาะ Day สิบแปด จากที่ใครที่กำลังติดตามกันอยู่ ใครที่ติดตามกันอยู่นะคะ วันนี้เราเดินทางมาถึง Day สิบแปด กันแล้ว ซึ่งใกล้จะถึง ใกล้ ใกล้ที่จะครบ ยี่สิบเอ็ด วันกันแล้วเนาะ ครูเชื่อว่าหลายๆคนที่ได้เข้ามาติดตามนะคะ คงจะแบบว่า คงจะเก็ตและเข้าใจกฎแรงดึงดูดกันไม่มากก็น้อยเนาะทุกคนจ๋า ถ้าใครที่ยังไม่เข้าใจเนาะ คุณก็สามารถที่จะไปตามดูในมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันของครูสิตาได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็น The Secret หรือว่า Neuron เนาะ ซึ่งเขาออกช่องสามอยู่นะคะ ถ้าใครที่อยากจะรู้จักว่ามันกฎแรงดึงดูดมันคืออะไรกันแน่เนาะ คุณสามารถที่จะมาตามดูกับครูเพอรี่ หรือว่าจะไปตามดูกับ ใน ยี่สิบเอ็ด วันมหากาพย์ของครูสิตาหรือ The Secret อะไรพวกนี้ก็ได้เลยนะคะ ทุกคนจ๋า สำหรับวันไหนสวัสดีคุณ แคทหรือเปล่าคะ อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้เนาะ ขออภัยนะคะ ถ้าอ่านผิดนะคะ ทุกคนจ๋า วันนี้เนาะกับเคล็ดลับที่มันดีๆมากๆ กับเคล็ดลับของชีวิต เคล็ดลับที่คุณนั้นเมื่อคุณรู้แล้วอ่ะ คุณก็จะรู้ถึงวิธีการใช้ของมัน เมื่อคุณรู้จักกฎแรงดึงดูดแล้ว คุณไปตามดูตั้งแต่ย้อนย้อนมาตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยนะคะ สำหรับใครคนไหนที่คุณอยากจะรู้จักว่ามันทำงานยังไง กฎแรงดึงดูดมันคืออะไรเนาะ คุณจะต้องไปไล่ดูย้อนดูตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยนะคะ เพราะว่ากฎแรงดึงดูดนั้น จะเป็นไปตามที่เราคิดนึกรู้สึกพูดทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ จะเป็นไปตามนั้นเลย ตามที่เรานั้นปรารถนาที่มันอยากอยากให้มันเป็นเลยเนาะ ปรารถนาอยากให้มันเป็นกับความรู้สึกนึกคิดของเรา และการส่งข้อมูล การส่ง vibration การส่งความรู้สึกออกไปยังจักรวาลนะคะ จักรวาลจะมีอยู่สองแบบ จักรวาลในตัวเรา แล้วก็จักรวาลที่อยู่ข้างนอกนะคะ ก็คือถ้าความรู้สึกเราเป็นแบบไหนก็จะส่งไปยังจิตใต้สำนึกของเราถึงสิ่งที่เราต้องการ ปรารถนาต้องการแล้วจิตใต้สำนึกของเราก็จะส่งความรู้สึกความปรารถนานั้นออกไปสู่สนามแม่เหล็ก สนามพลังงาน สนามพลังงานใหญ่ แหล่งพลังงานใหญ่สู่ข้างนอกเนาะ ก็คือพลังงานที่ใหญ่ที่สุดพลังงานที่แบบว่าแม่นยำและอันนี้ที่สุดก็คือในจิตใต้สำนึกของเรา เพราะว่าถ้าเราอยากจะได้อะไรเราอยากจะเป็นแบบไหนเราจงสั่งจิตใต้สำนึกของเราไปแบบชัดเจนนะคะ อย่าสั่งแบบสับสนนะ สั่งให้มันชัดเจนสื่อสารกับเขาให้ชัดเจนไปเลยนะคะ ทุกคนจ๋า โอเค แล้วทีนี้นะเราก็วันนี้มาดูเนื้อหามาดูหัวข้อที่เราจะเรียนกันเลยเนาะวันนี้สามวิธี สามวิธีจัดการกับคนขี้อิจฉาเนาะ ซึ่งแน่นอนที่สุดเลยล่ะว่าความขี้อิจฉานั้นการที่เราเจอคนขี้อิจฉาหรือตัวเราเองไปอิจฉาเขาแน่นอนว่ามันเป็นมันเป็นพลังงานที่ไม่ดีมันเป็นพลังงานที่ลบๆมันเป็นพลังงานต่ำค่ะทุกคนถ้าเราอยากที่จะจะดึงดูดอะไรได้เราจะต้องอยู่ในพลังงานสูงพลังคือพลังงานบวกๆคือพลังงาน vibration ที่มันสั่นสะเทือนด้วยพลังงานบวกๆไม่ใช่พลังงานสั่นสะเทือนด้านลบเนาะ เพราะเมื่อก่อนที่กฎแรงดึงดูดมันจะทำงานนะคะมันจะมีแรงสั่นสะเทือนก่อน เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากรู้ถ้าคุณอยากจะรู้ว่า คุณจะสามารถดึงดูดอะไรได้คุณจะต้องให้สั่นสะเทือนด้านบวกนะคะทุกคนจ๋าโอเควันนี้มาดูกันสำหรับสามเคล็ดลับวิธี จัดการกับคนขี้อิจฉามันจะมีอะไรบ้างนะคะมาดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนั้นก็คือเนาะ ทุกๆคนเลยแหละสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นสถานที่ทำงานเอ่อนอกบ้านในบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่หรือไม่ว่าจะเป็นคนที่เราคบอยู่ในจำนวนห้าคนที่เราคบอยู่เนาะ แน่นอนที่สุดว่าในจำนวนเหล่านั้นมันจะมีทั้งคนที่ชอบหน้าเรามีทั้งคนที่ไม่ชอบเรา จะมีทั้งคนที่รักเรามีทั้งคนที่แบบ ไม่ชอบเราไม่รักเราและเกลียดเราเนาะ <laughs> มันเป็นเรื่องปกตินะคะทุกคนจ๋าเพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันว่าวิธีการที่เราจะจัดการกับคนจำพวกเนี้ยคนพวกเนี้ย เราคนบรรดาคนที่ขี้อิจฉาพวกเนี้ยคืออะไร ทุกคนจ๋าบอกได้เลยว่าคนที่ขี้อิจฉาเนาะเขาเป็นอะไรที่แบบ อืมโอเคเดี๋ยวค่อยพูด มาดูข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะข้อที่หนึ่งนั้นก็คือ การที่คุณนั้นมีสิ่งแวดล้อมเนาะคุณไปทำงานสมมุติว่าคุณไปทำงานปุ๊บวันนี้คุณแบบว่า กว่าคุณจะออกจากบ้านได้คุณต้องแต่งหน้าแต่งตัวทำผม แต่งหน้าเขียนคิ้วปัดตาปัดขนตา ทาแป้งนะโอ้โหวันนี้ฉันใช้ครีมดีมากเลยครีมที่แบบว่า ครีมของ TSW ว่านทิพย์น้ำตกพฤกษาทิพย์ ครีมแต่ละตัวนั้นดีๆทั้งนั้นเลยสวยๆเลิศๆทั้งนั้นเลยครีมที่ช่วยบำรุงผิวหน้าทั้งนั้นเลยฉันแบบว่าภูมิใจมากเลยที่ฉันได้ใช้สินค้าดีและฉันก็แต่งหน้าสวยและฉันก็ใช้ลิปสติกของ TSW เป็นลิปสติกของแม่มณีเด้ง สีสดชัดโคตรสวยเลยฉันมั่นใจมากเลยว่าฉันสวยมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะและฉันก็ใส่ตุ้มหูแบบโอ้โหอลังการงานสร้าง ฉันก็ทำผมแบบธรรมดานะแต่ว่าคือฉันมั่นใจว่าฉันสวยมากๆและฉันก็แต่งตัวนะแบบทันสมัยมากๆหรืออะไรเงี้ยนะคะก่อนที่คุณนั้นจะออกจากบ้านได้เนาะคุณนั้นแต่งซ้ายแต่งขวาแต่งหน้าเป็นชั่วโมงผ่านไปแล้วเนาะชั่วโมงหนึ่งบางคนเป็นยังไม่เสร็จด้วยซ้ำบางคนแต่งชั่วโมงที่สอง บางคนหนึ่งชั่วโมงได้สำหรับการแต่งหน้าไม่ได้ว่าใครหรอกครูเพอรี่เอง <laughs> อันนี้ทั้งหมดทั้งมวลไม่ได้ว่าใครหรอกว่าตัวเอง <laughs> กว่าจะแต่งหน้าได้กว่าจะแต่งหน้าเสร็จ ก็ปาไปแล้วเกือบชั่วโมงอย่างเร็วสุดก็คือครึ่งชั่วโมงเนาะ ครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงกว่าที่เราจะแต่งหน้าเสร็จแล้วไหนพอเราแต่งหน้าเสร็จปุ๊บเราต้องมาเช็คความเรียบร้อยเรียบร้อยอีกว่ามันสวยพอหรือยังแต่งหน้าแต่งตัวโอเคนะเข้ากับสีผมนะสีตานะเข้ากับสีเสื้อนะ สีอะไรที่มันแมทกันซึ่งเราคิดว่ามันสวยที่สุดแล้วล่ะมันโคตรสวยมากๆเลยในสายตาเราเนาะ มันสวยมากๆไม่มีใครมาชมเราต้องชมตัวเราเอง ก่อนที่คุณจะออกจากบ้านนั่นได้นั้นเสร็จแล้วเนาะคุณไปถึงที่ทำงานปุ๊บไปถึงออฟฟิศสมมติว่าทำงานออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าทำงานห้างหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ ออฟฟิศหรืองานห้างหรืองานโรงงานปุ๊บ เดินเข้าประตูไปเดินเข้าประตูเอ่อที่ทำงานไปเปิดประตูแวบออกไปเปิดประตูแวบออกไป เสร็จแล้ว คนที่หนึ่งก็ทักว่า อุ๊ยตายแล้วเธอเธอแต่งตัวอะไรอย่างนี้เธอใส่ตุ้มหูอะไรของเธอน่ะเธอแต่งตัวอะไรเธอแต่งหน้าอะไรเธอเขียนคิ้วก็ไม่เท่ากันเขียนตากรีดตาก็ไม่เท่ากัน <laughs> ทาปากเขียนคิ้วกรีดตาก็ไม่เท่ากันแล้วเธอใส่ตุ้มหูอะไรของเธออุ้ยตายแล้วเธอเธอใส่เสื้ออะไรของเธอทำไมมันเป็นแบบ เสื้อมันแบบไอ้นี่เหรอเสื้อที่เขาแบบเย็บไม่เสร็จเหรออะไรเงี้ยเนาะ <laughs> ไม่ว่าคุณจะเจออะไรนะคะ อย่าปล่อยให้เขาคนนั้นคนที่เข้ามาติคุณทันทีเลยว่าเธอแต่งตัวอะไรเธอดูไม่สวยเลย ทั้งๆที่เรานั้นโคตรมั่นใจมากเลยก่อนที่เราจะออกจากห้องได้ก่อนที่เราจะออกจากบ้านได้เราโคตรมั่นใจสุดๆเลยว่าเรานั้นแต่งตัวได้สวยมากๆเลยวันนี้ทันสมัยมากๆเลย สิ่งที่คุณจะต้องทำคือนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำคืออะไรถ้าสมมุติว่า คนเนี้ย คุณดูก่อนเลยว่าคนเนี้ยเขาก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากคุณเลยเขาก็ไม่ได้แต่งตัวสวยเขาก็แต่งตัวดูป้าๆซะด้วยซ้ำเขาแต่งตัวดูไม่ทันสมัยเหมือนคุณเลยด้วยซ้ำเนาะ หรือเขาไม่ได้ดีไปกว่าคุณเลย สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือนะคะ คุณจงตอกย้ำความมั่นใจของตัวเองไปเลย ตอกย้ำความมั่นใจของตัวเองไปเลยว่าฉันสวยที่สุดแล้วและตอบกลับเขาไปเลยว่า ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ ที่มาชมที่มาติว่าฉันว่าฉันแบบแต่งตัวอะไรไม่รู้ แต่เธอจ๋าเธอนี่ตกเทรนหรือเปล่าจ๋าเธอตกเทรนหรือเปล่า ตุ้มหูเนี้ยเขากำลังฮิตเลยนะเสื้อตัวเนี้ย ดารานางแบบซุปตาเขาใส่เลยนะเธอแสดงว่าเธอนี่ตกเทรนแน่เลยเธอนี่แบบ ไม่ทันสมัยไม่อัปเดตเลยนะเธออัปเดตรุ่นล่าสุดตอนไหนจ๊ะเธออัปเดตแฟชั่นล่าสุดตอนไหนจ๊ะคุณสามารถที่จะตอบกลับไปแบบนี้ได้เลยนะคะทุกคนถ้าคุณมองดูแล้วว่าคนคนนี้ มันหลายครั้งหลายคราแล้วด้วยแล้วชอบที่จะติคนอื่นชอบว่าคนอื่นอะไรเงี้ยนะคะตอบกลับความมั่นใจของคุณไปเลยว่าฉันนี่แหละสวยที่สุดละ เธอนี่ไม่ทันสมัยเลยเธอแสดงว่าเธอนี่ตกเทรนนะเนี่ยเธอยังไม่ได้ดูแฟชั่นล่าสุดละสิเนี่ย ตายแล้วขอบแต่ขอบคุณนะแต่เธอนี่คงจะตกเทรนแน่ๆเลยฉันคิดว่าอันเนี้ยฉันก็ตามอ้ำเลยนะชุดเนี้ยฉันก็ตามนุ่นวรนุชเลยนะหรืออะไรก็แล้วแต่ให้คุณตอบกลับไปแบบนี้ให้เขาหงายเงิบไปเลยนะคะทุกคน <laughs> หงายเงิบคืออะไรคะครู <laughs> บางคนอาจจะไม่เข้าใจภาษาอีสานว่าหงายเงิบคืออะไรเนาะ หงายเงิบก็คือให้เขาแบบ ตะลึงไปเลย ตึงตะลึงตึงตึงไปเลยนะคะ <laughs> ตะลึงไปเลยว่าเอ้ยเธอพูดอะไรของเธออ่ะ เนี่ยฉันคือแบบ ทุกคนจ๋าคือคนที่เขาชอบติชอบว่าคนอื่นเนาะ บางทีคนพวกนี้เป็นคนที่น่าสงสารมากๆเขาเป็นคนที่มีปมด้อยค่ะเขาเป็นคนที่น่าสงสารเขาจึงพยายามที่จะติคนอื่น ติคนอื่นเพื่อที่จะทำให้เขานั้นรู้สึกดีเนาะทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขานั่นแหละ เก่งที่สุดและฉันนี่แหละสวยที่สุดละเขาพยายามที่จะติคนอื่นเพื่อยกยกตัวเองขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองดูดีดูสูงเพื่อ เพื่อที่ว่าจะทำจะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองเนาะ แต่เสียใจค่ะทุกคนถ้าคนคนนั้นเขาไม่ได้ดีไปกว่าคุณเลยนะเขาไม่ได้แตกต่างไปกว่าคุณเลยเขาไม่ใช่คนสำเร็จเขาไม่ใช่คนที่มีผลลัพธ์คุณไม่จำเป็นจะต้องไปฟังเขาค่ะ เราจงตอบกลับด้วยความมั่นใจไปเลยฉันเนี่ยแหละ ตามแฟชั่นที่สุดแล้วแสดงว่าเธอนะตกเทรนนะสิเธอไม่รู้สิแฟชั่นกำลังมาเลยนะเธอ แฟชั่นตุ้มหูกำลังมาเลยนะเธอแฟชั่นเสื้อแบบเนี้ยกำลังมาเลย ตอบกลับให้เขาหงายเงิบไปเลยนะคะ เป็นไงเจ๋งไหมเจ๋งไหมเจ๋งเนาะ <laughs> เจ๋งมากๆเลยเนาะ โอเคทีนี้เรามาดูที่ข้อที่สองกันนะคะ ถ้าสมมุติว่า ส่วนข้อที่สองนั้นคือถ้าสมมุติว่าคนที่มาติเรา คนที่มาติเราหรือว่ามามาพูดว่าเออเรายังเราทำอย่างนั้นมันมันไม่ดีนะมันไม่ถูกต้องนะถ้าสมมุติว่าคนคนนั้นเขาเป็นเจ้านายของเราหรือเป็นคนที่เขาแบบ เอ่อมีผลลัพธ์เขาเป็นผู้จัดการหรือว่าเขาเป็นผู้ใหญ่กว่านะคะ ถ้าสมมุติว่าเรื่องนั้น ถ้าสมมุติว่าเรื่องที่เขาพูดถึงอะเราผิดจริงก็ให้เรายอมรับและขอบคุณเขาและพร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขเนาะส่วนอีกกรณีหนึ่งก็คือ อีกกรณีจะมีข้อสองคือจะมีอยู่สองกรณีนะคะส่วนกรณีแรกก็คือถ้าเรานั้นผิดจริงหรือว่าเราทำไม่ถูกจริงเราถ้าเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าเรารับฟังแล้วเราปรับปรุงแก้ไขส่วนกรณีที่สองคือ ถ้าคนคนนั้นเป็นผู้ใหญ่กว่า แล้วเขามาติเราว่าเธอแต่งตัวอะไรของเธอเนี่ย แต่เรานั้นมั่นใจว่าเราทำถูกต้องที่สุดและเรามั่นใจว่าฉันก็แต่งตามสไตล์ความสุขของฉันแล้วมันผิดตรงไหน มันก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครเนาะ ถ้าเราไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร เราก็แค่ถ้าเขาคนนั้นเป็นผู้ใหญ่กว่าเราก็แค่รับฟังแล้วก็ขอบคุณค่ะแล้วก็ ignore ค่ะทุกคน ignore คืออะไรเนาะ ignore ก็คือรับฟังขอบคุณเสร็จแล้วก็ ไม่รับ ไม่รับเนาะ คือเราก็ไม่รับเลยเพราะอะไรเพราะเราก็แต่งตัวตามสไตล์ตามความสุขของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำนั้นเราเราทำเพื่อความสุขของเรานะคะทุกคนเราอย่าไปสนใจและอย่าไปเอาคำพูด ของคนที่เขาไม่ได้ดีไปกว่าเรามาใส่ใจมามาใส่มาแบกมาเอามาเก็บในหัวเอามาคล้องคอหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะซึ่งถ้าเราไปรับมาคนที่เครียดก็คือตัวเราเนาะ เพราะฉะนั้นกรณีที่สองคือถ้าสมมุติว่าเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าเราก็แค่ ใช้ความนิ่งสงบสยบความความเคลื่อนไหวเนาะ นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว ก็คือเราก็เฉยเราก็แค่อ๋อขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเฉยๆนะคะขอบคุณค่ะเฉยๆเฉยๆแต่ว่าในใจเรานั้นไม่รับ ในใจเรานั้น up to me อะ <laughs> อะไรอย่างนี้เนาะคือ ignore นะคะคือเราฟังได้แล้วเราแต่ว่าเรานั้นไม่รับและเราก็ ไม่ได้ไม่จำเป็นที่จะต้องไปแก้ไขอะไรเพราะว่าเราถือว่าเราทำถูกต้องแล้วถ้าสิ่งที่คุณทำมันถูกต้องแล้วมันไม่ได้ไปทำให้ความเดือดร้อนให้ใครมันไม่ได้เป็นหนักหัวใครเนาะเราก็ทำไปเลยโดยที่เรานั้นยึดความถูกต้องและความสุขของตัวเราเป็นหลักนะคะทุกคนถ้าเราจะไปยึดถือเอาคำพูดของคนอะ หลายๆอย่างอะคนคนเยอะแยะมากมายเนาะทั่วโลกและสิ่งแวดล้อมเราที่เราไปคบอยู่มีเยอะแยะมากมายและหลายคนก็ต่างจิตต่างใจต่างความคิดเห็น ถ้าเขาคนนั้นไม่ได้ดีไปกว่าเราเลยเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปฟังเขาเราจะฟังใครเราจะเลือกฟังเฉพาะคนที่เขามีผลลัพธ์ค่ะ คนที่เขานั้นเป็นเป็นผู้นำแฟชั่นจริงๆเป็นซุปตาจริงๆหรือว่าเป็นคนสำเร็จจริงๆที่เรานั้น เดินตามเขาเนาะที่เรานั้นเดินตามเขาที่เรานั้นอยากจะมีความฝัน ให้ได้ไปถึงจุดจุดนั้น ให้มันเหมือนเขาเราอยากที่จะมีชีวิตเหมือนเขาเราก็เดินตามฝันของเราไปและเราก็เชื่อฟังเขาคนที่เราเขาเป็นไอดอลของเราเนาะเราก็สวมการเป็นไปเลยว่าเราต้องการที่จะเป็นแบบไหนแล้วเราฟังเขาแล้วเราทำตามเขา ว่าถ้าสมมุติว่าเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเขามาติมาชมเราอย่างเงี้ย เราก็รับฟังแล้วเราก็เอาไปปรับปรุงแก้ไขถ้าคนคนนั้นเป็นไอดอลของเราและเราคิดว่าเขานั้นคือคนสำเร็จทุกด้านทุกมุมเขาคือคนสำเร็จในทุกพื้นที่เขาคือคนที่มั่งคั่งในทุกด้านทั้งสมอง ทั้ง จิตใจข้างนอกทั้งจิตใบข้างในทั้งใบหน้าทั้งข้างนอกทั้งข้างในทั้งจิตใจภายในจิตใจภายในก็คือดีมากๆจิตใจคือเป็นคนดีมากๆและภายนอกเขาก็บ่งบอกถึง คำพูดความเมตตาความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะสิ่งที่มันดีๆเราก็สามารถที่จะรับฟังและเราสามารถที่จะเอาไปปรับปรุงแก้ไขแก้ไขได้เนาะเราเอาไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้เรานั้นก็จะมาต่อกันที่ข้อสามเลย ข้อที่สามก็คือนะคะ ข้อที่สามคือให้คุณนั้น up level ตัวเองขึ้นไป up level ตัวเองคือแต่งตัวให้มันดูดีเสื้อผ้าหน้าผม การแต่งตัวสไตล์การแต่งตัวหรืออะไรก็แล้วแต่คือไม่เอาง่ายๆคือให้มันดูดีในสไตล์ของเราในสายตาของเรานั่นแหละไม่ใช่ว่าซกมกสกปรกซกมกอะไรเงี้ยเนาะ ก็คือเราแต่งตัวให้มันดูดีสะอาดสะอ้านแล้วเรา up level ของเราขึ้นไปให้เหมือนคนที่เราต้องการที่จะเป็นหรือคนที่เรานั้น คนเอ่อคนที่เราต้องการที่จะเป็นหรือ ให้เรารู้สึกว่ามั่นใจเมื่อเราเมื่อเราใส่ปุ๊บเราแต่งตัวแบบนี้ปุ๊บเราเอ่อแต่งหน้าแบบเนี้ยเราใส่ตุ้มหูแบบเนี้ย เรารู้สึกว่าเรามั่นใจมากๆแล้วเราไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครคุณก็ทำไปเลยคุณก็ใส่ไปเลยใส่ไปด้วยความสุขของคุณทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เรานั้นมีความสุขและ happy มันจะทำให้เราดึงดูดแต่สิ่งดีๆอะไรที่ดีๆเราก็ดึงดูดมา เพราะฉะนั้นอย่าไปทำตามคำพูดของคนอื่นเราไม่ใช่ว่าเราจะไปทำตามคำพูดของคนอื่นแล้วเราทำเพราะเราต้องการให้เขามีความสุขแต่ว่าคุณทำแล้วคุณเครียดคุณทำแล้วคุณกดดันคุณทำแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางของคุณมันไม่ใช่แต่งตัวแบบนี้ฉันไม่ได้ชอบฉันรู้สึกว่ามันป้าๆอันนั้นแต่คุณต้องใส่คุณต้องแต่งเพราะว่าให้เขามีความสุข no ค่ะ no cancel ได้เลยว่าเราไม่สมควรเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำตามปากใครเนาะ ปากหอยปากปู ปากหอยปากปูปากเอ่อชาวบ้านที่แบบว่าขี้ปากใครที่ไม่ได้รู้ ขี้ปากของคนที่ไม่ได้รู้จริงไม่ได้รู้ลึกในตัวเราไม่ได้รู้ว่าแท้ที่จริงนั้นข้างในเราเป็นคนแบบไหนแท้ที่จริงนั้นข้างในเราโคตรเป็นคนดี แต่การแต่งตัวแฟชั่นข้างนอกอาจจะดูแบบแรดๆอาจจะดูแบบดูมั่นใจเหลือเกิน ก็เรามีความสุขที่จะแต่งแบบนี้ถูกไหมคะไม่ใช่ว่าคนที่แต่งตัวแรดๆแล้วแบบแต่งตัวแบบเปิดนิดเปิดหน่อยหรือโชว์แฟชั่นจ๋าไปแบบเนี้ยจะไม่จะเป็นคนไม่ดีเสมอไปเพราะการแต่งตัวมันได้มันไม่ได้บ่งบอกว่าเรานั้นเป็นคนไม่ดีคนไม่ดีนั้นต้องดีจากคำต้องดีตั้งแต่ภายในจิตใจต้องดีตั้งแต่คำพูดและภายในจิตใจว่าเขาดีจริงหรือเปล่าว่าเขาดี กับคำพูดกับการกระทำมันเหมาะสมกันมันคล้องจองกันมันไปแนวทางเดียวกันหรือเปล่านั่นก็คือเขาเป็นคนดีจริงไม่ได้เกี่ยวว่าเขาจะแต่งตัวแบบไหนไม่ได้เกี่ยวว่าเขามีไลฟ์สไตล์แบบไหนเขามีไลฟ์สไตล์แบบโอ้โหแฟชั่นจ๋ามากเลยเขามีไลฟ์สไตล์แบบ ก็แล้วทำไมก็คือความสุขของเขาเพราะฉะนั้นเราอย่าไปก้าวก่ายกับ ความเป็นส่วนตัวหรือไลฟ์สไตล์ของใครก็ของมันชีวิตของใครก็ของมัน ทำแล้วเรามีความสุขเราก็ทำไปอย่าได้แคร์ว่าใครจะมาว่าอะไรเราเพราะเราไม่ได้ไปทำบนหัวใครเพราะเราทำด้วยความสุขของเราและเราทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อ เพื่อตัวเราเพื่อความสุขของเราและเพื่อผลประโยชน์ประโยชน์ของคนอื่นด้วยเพื่อผลประโยชน์ของบุคคลทั่วไปด้วยอย่าไปดูไปสนใจที่ว่าการแต่งตัวหรืออะไรเราจงสนใจที่ว่าจิตใจภายในของเขาเป็นคนแบบไหน ถ้าจิตใจเขาโคตรดีมากๆเลยการแต่งตัวของเขาเราก็ควรที่จะลอกเลียนแบบเพราะถ้าเมื่อไหร่ถ้าเราแต่งตัวแบบนี้ปุ๊บเรารู้สึกมั่นใจเราก็แต่งไปเลย เราก็จัดเต็มไปเลย จัดเต็มปุ๊บแล้วมันมั่นใจแล้วมันมีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างวัดที่ความสุขนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไป สนใจปากหอยปากปูพวกแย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 กพวกเอ่อเอาแต่ดีแต่คำพูดหรือพวกดีแต่ปากพวกที่แบบ ไม่ได้เอ่อไม่ได้ดีไม่ได้ดีโดยโดยเอ่อโดยภายในจิตใจเนาะดีแต่ปากกับดีแต่คำเอ่อดีแต่ดี คือใช้ปากทำงานเอาง่ายเนาะคือใช้ปากทำงานกับใช้มือทำงานกับใช้ใจทำงาน พวกที่ดีแต่ปากบางทีก็ได้แต่คำพูดแต่จริงๆอ่ะภายในจิตใจเขาเขาก็ไม่ได้ดีเนาะเพราะฉะนั้นอย่าไปใส่ใจกับคำพูดของคนถ้าเรานั้นทำไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครเราจงทำไปวัดที่ความสุขของคุณความสุขนำความสำเร็จพุ่งทะยาน และขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนนะจ๊ะใครที่ได้ติดตามครูเพอรี่นะคนนั้นจะเป็นคนที่โชคดีมากๆและสำเร็จร่ำรวยมั่งคั่งไปด้วยกันนะคะทุกคนจ๋ากับยี่สิบเอ็ดวันนี้เนาะใครที่เพิ่งเข้ามาสามารถที่จะไปย้อนดูได้เลยนะคะเดี๋ยวครูเพอรี่จะทวนให้อีกนิดนึงก็คือ ข้อที่หนึ่งคือ อย่าไปสนใจกับคนที่มานินทามาพูดใส่ร้ายเราเนาะ และเราจงตอบกลับไปเลยว่า เธอนี่ตกเทรนแน่ๆเลยเธอถึงไม่รู้ว่าเขาแต่งตัวแบบไหนกันเนาะส่วนข้อที่สองก็คือให้คุณนั้นถ้าเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าเราก็ใช้ความความนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวแต่ถ้าเขาเป็นถ้าเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าและเขาพูดถูกเราก็ปรับปรุงแก้ไขส่วนอีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าเขาไม่ได้พูดสิ่งที่เขาพูดมันไม่ได้เป็นความจริงเนาะมันไม่ใช่เป็นนิสัยที่แท้จริงของคุณสิ่งที่เขาพูดว่าคุณมันทำให้คุณไม่สบายใจคุณก็แค่อิกนอและคุณไม่รับ ไม่รับกับความคิดเห็นนั้นๆส่วนข้อที่สามก็คือ ปรับปรุงตัวเอง up level ตัวเองให้มันดูดีขึ้นให้มันสวยจนคนตกใจให้มันสวยจนคุณตกกระจายไปหมดเลยว่าเอ้ยมันไปทำอะไรมาวะมันไปมันไปได้ดีมันไปรวยมาจากไหนมันไปถูกหวยที่ไหนวะทำไมมันดูดีดูสวยขึ้นจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะเพราะฉะนั้นข้อที่สามนั้นคือ up level ของเราให้มันดูดีจนผิดหูผิดตาไปเลย แล้วพวกปากหอยปากปูเขาก็จะหายไปเองค่ะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่คลื่นพลังงานของเราเปลี่ยน คนที่ไม่ใช่จักรวาลจะจัดการออกไปให้เราค่ะเราไม่ต้องเหนื่อยเลยเพราะว่าจงมั่นใจในการบวกขาดในด้านดีของเราไปเลยไปต่อในด้านดีเสมออย่าสนใจทางมาทางไปอย่าสนใจปากหอยปากปูสนใจแค่ว่าเราทำดีแล้วเราคิดบวก และเรามีความคิดที่บวกบวกเราจะไม่สนใจกับความคิดลบๆสวัสดีค่ะครูมามิ้นมาแล้วนะคะครูก็จะจบพอดี เพราะฉะนั้นก็คือไปต่อในด้านดีเสมอนะคะไปต่อบวกขาดบวกขาดอย่าสนใจ Thank you so much <laughs> บวกขาดแล้วไปต่อในด้านดีเสมอนะคะ ลุยไปด้วยกันสำเร็จมั่งคั่งพุ่งทะยานไปด้วยกันกับ ยี่สิบเอ็ด วันนี้กับครูเพอรี่นะคะวันนี้ Day สิบแปด แล้วใครที่เพิ่งมาไปตามดูกันได้เลยไปย้อนดูได้เลยตั้งแต่ Day หนึ่งเลยนะคะแล้วเราจะรู้ว่ากฎแรงดึงดูดเขาทำงานยังไงนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ไปแล้วขอบคุณมากๆค่ะ Love you ทุกคนเลย